ขุมทรัพย์ ไมค์ ภิรมย์พร 700 ล้านซ่อนไว้ในใต้ดิน ไม่ได้รวย 100 ล้านแต่เป็น 700 ล้าน เปิดขุมทรัพย์ ไมค์ ภิรมย์พร ซ่อนไว้ในใต้ดินเก็บใช้ในยามเกษียณ อยู่ในวงการร้องเพลงมาแล้ว 25 ปีจนในที่สุดตอนนี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังไมค์ ภิรมย์พร เริ่มมองตัวเองตั้งใจอยากจะเกษียณตัวเองจากการวงการบันเทิงผันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์ การทำเกษตรกรและดูแลธุรกิจของตัวเองเต็มตัวแล้ว ตัวเราอายุมากแล้วเราอยู่ในวงการ ร้องเพลงมา 25 ปีเรามองเป็นธรรมชาติของการเดินทางเราจะร้องเพลงไปจนแก่มันก็ไม่ได้ มันจะต้องมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแล้ว เราก็ต้อง plan ไว้ด้วยว่าถ้าเราจะเกษียณแล้ว เราจะทำอะไร คิดว่ามันต้องวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่วงการไม่ได้ร้องเพลงตลอดเวลา เราอาจจะมีกิจกรรมอื่นที่เราชอบอย่างการกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดทำเกษตร ทำเป็นช่องยูทูบการเกษตรของตัวเองเป็นการเชิญชวนชาวบ้านทำด้วยกัน เป็นเกษตรผสมผสานที่มันยั่งยืนสามารถสร้างเป็นอาชีพมีรายได้อยู่แบบพอเพียงได้ คิดอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาจะให้เกษียณหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขอไปพักผ่อนบ้าง ไปดูธุรกิจของตัวเองบ้างมันก็เสียดายเหมือนกันกับสิ่งที่เราสร้างมายิ่งเวลาผมนึกถึงออกงาน ล่าสุดมีการเปิดรายได้ของเหล่าคนดังกับหัวข้อศึกน้ำปลาร้าของเหล่าคนดัง แน่นอนว่าเหล่าตัวอย่างคนบันเทิงที่เราเอ่ยชื่อไปก่อนหน้าก็ติดโผในการเปิดรายได้ ด้วยเรียกว่าพอเห็นแล้วต้องร้องว้าวตาแตกกันเลยทีเดียวไปดูรายได้กันเลย แซ่บไหม ไมค์ ภิรมย์พร รายได้รวมปี 2564 มีจำนวน 251.4 ล้านบาท